กล่าวไม่ดอก เรื่องสิมาบอกมากล่าวไม่แม่สุภาพลำวงศาพร้อมทั้งป้าหน่อยลุงตู่สิเดินทางไป ร้อยเอ็ด เพชรลำเพลินพุ่นล่ะหมองสตูทางไฟสเตอริโอให้ลูกหลานเดินทางตลอดปลอดภัยเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาบอกมากล่าวใหม่เด้อสิมาขอโชคขอลาภใหม่ อันช่วยอันที่เขาอัน รูปหมู่บ้านนี่ หมู่กวนซุ่มอ่อนจ้อนเพชรอีสานมา เดี๋ยวลูกเต้าสิมาขอใหม่ดอกแม่สุภาพสิมาบอกใหม่ดอกเด้อปู่เด้อเอา ให้ลูกหลานโชคๆหมานๆ มาพี่มาพี่ มาทางพี่ให้ โอ้ ใกล้ไปใกล้ใกล้สิได้ไปนั่งมงตรงมงไปนี่ โอ้ไข่อยู่ตัวนี้แต่แม่นไทเฮามาซอยเนาะคันว่าซั่นมันบ่ได้ขี่เลย บ่ได้ขี่บ่ได้ตดเลยตัวนี้โอ้
มาพอดีมาเลี้ยงกันไว้นะ
ตดก็เลยสิบ่ได้ตดฮะ
มาเลี้ยงกันไว้นะคนลงไป
ตอนนี้เด็กก็สิมามันบ่มีเงินน้อยมีเงินน้อยเท่านี้ให้150เอา
มาสิซื้อ
บ่สิให้ผู้พุ่นก่อน
เอาทุกคนก็เดี๋ยว
ให้ค่าเอ็มร้อย
อ่าขอบคุณเลยครับสาธุ
ไปแล้วไว้จวดจวด เดี๋ยวโศกหมานสิ้นเดือนจังว่ากันไหม
อืม
วันที่30ก็รู้กัน จวดกันเฮา เอาจวดจวดให้มันแล้วไว้
เงินกลับมากับมาเลี้ยงอีกตัว
ฮะ
เงินกลับมากับมาเลี้ยงอีกตัว
เออบ่เป็นหยังได้คือเก่าหั่นล่ะโอ้
โชคมัน
สร้างเอกับมาตัวนี้แม่โอ้โอ้มาปวดโคบักบัวบักแตงแต่ว่าร้านไส้นี่อันเนี้ยจวดอย่างเดียวตัวนี้
ยายเดี๋ยว
จวดอย่างเดียว
จะน้อยมันเอาสิผมใส่
เอาเบิ่งจักห้องก่อนนี่ห้าห้องติ อันนี้ห้องอะไรห้องอาบ ห้องขี้
เอาก็บอกมีคนใกล้ๆเนี่ย โอ้ยอยู่บ่มีพาเล่า ส่งใส่เล่านะ ก็ไปเบิ่งรถนั่นละแต่ทีแล้วแล้วมื้อนี้ก็เงินก็ได้ชาบแล้ว
เออไข่ เห็นเป็นหมองสิแล้วแล้วบัดนี้เนาะ
ว่านกับไปเอาทุ่งผมมาเขาก็สิตั้ง
เฮาบ่ต้องไปเอา
กว้าง กว้างดี
เฮ้
กว้างดี
เฮาบ่ต้องไปเอากวางเอาซ้ำนี่พอดี
กว้างพอดีเลย
ทีนี้ไม่ต้องไปเอาก่ออ่างก่ออะไรเอาแค่ว่า เอาฝักบัวมาใส่แล้วก็เอาอัน โถมาตั้ง แล้วก็ถังมาตั้งก็ซ้ำนั่นเฮ็ดเป็นห้องอาบเฮ็ดเป็นห้องขี้ห้องอาบนำกันเลย
ทำเสร็จมันก็สิ
เฮาบ่ต้องไปเอาแบบตั้งหากมันเปลียงสถานที่เปลียงเนื้อที่ซื่อๆเอาทั้งอาบทั้งขี้นำกันโลด
แมน
จวดจัด
ยาวกว่านี้ไหม
จวดจ้าฟาดบึ้มเลยทั้งขี้ทั้งอาบน้ำกันโลดโอ้
ถังหาถัง
เอาให้ได้ให้แล้วไว้จวดๆเลย เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาเลี้ยงจูดอก
กลับมาก็ได้
ไปเดี๋ยวมื้อกลับมาสิมาเลี้ยงจูเด้อ
เอา
ไป
เพิ่งอะไรนี่
10 นาทีไป
เพิ่งจะได้3 นาที
3 นาทีบอก
เดี๋ยวตาเดี๋ยว
เมื่อน8 เดือนเตือนละเมื่อน
เกี่ยวของเกียงกระเดเขาตัว
ถามช่างเรา ไปสอบถามช่างเราหน่อย
เอา สวัสดีครับคุณนายครับ
จ้าไปถามสร้างเลยจ้า
เอาอันนี้ว่าแม่นสร้างมาเนี่ย
พนักงานกรรมกรจ้า
แม่นบ่ผู้ใดล่ะครับนี่เพื่อนหน้าตาคุณนี่ครับนี่
จ้า
<laughs> คุณนายยื้ออันบ่โอ้บ้านเขาอยู่นะครับนี่ครับผมครับผมเทพนาไปได้มากป่ะครับ
จ้า จ้า ไปเชียร์หลานเชียร์กีหลานแข่งกีฬา
โอ้
สัมภาษณ์ตั้งพี่สัมภาษณ์พี่
สวัสดีครับสวัสดีครับป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
โอ้ยนี่กอ้งเชียร์กองเชียร์
ของเชียร์ป่ะครับนี่
หน่วยเสริมหน่วยเสริม
เอาบ่แม่นมาให้งานทำกันบ่เนี่ย
บ่มาน้ำกันอะไรเดี๋ยวกองเชียร์กองเชียร์
แผนกเชียร์นะครับเนาะโอ
เออกองเชียร์จับมั้นจะมีนี่น้อย โอ้ผู้สร้างไงผมจะ
มื้อนี้บ่ไปให้กำลังใจทั้งผู้หนุ่มบ่นี่
บ่อยากไปเยอะมันไกลแท้
ไก่เนาะ เออ สวัสดีครับป้า
ครับสวัสดีครับ
โอ้ น้องไส้แม่สุภาพครับ บรรยากาศบ่ครับนี่ครับ แม่บรรยากาศบ่ครับ <laughs> รายงานตัวนะครับ
ไปโทษครับยกสุด
ราชบัลลบบอได้ไหมราชบัลลบบอได้ครับ
ยกสุด
<laughs> ยกสดยกสด
ยกที่สอง
คู่อลีกันได้เลยครับพี่น้องนี่ครับอัน วันอากาศเนี่ยใครไม่กินเราไปน้ำกันบ่ได้ครับนี่เที่ยงแต่การนี่ครับนี่ อันนี้พวกนี้จะเป็นอ้ายเป็นน้องนะครับนี่
โอ้ยคันแม่นไทยเฮาบ่มาซอยแล้วสิว่าแล้วเนาะ
อันนี้ นักการจะเป็นอ้ายครับนี่ครับนี่
เงือดอยู่พะนะ
ไปไปเลยได้ให้ก็อยู่เสือ
เออค่ะไทยเฮาก็ดีแล้วล่ะมาช่วยกันนี่ล่ะ
สวัสดีครับป้า
ครับสวัสดีครับ
ได้กินน้ำกัน
อันป้าจ้อยนะครับนะครับอันนี้จักมือครับสิแล้วประมาณจักมือครับอีกจักมือใช้การใช้งานได้ครับ
สองมือสองมือ
อีกสองมือใช้การใช้งานได้แล้วบ่ครับ
ครับ
เฮ็ดซอยกัน
โอ้แม่นดีทีนี่
สองมือ
บ่ดีบ่ลินมานี่
เอาอีดีตัว
ต่อพี่น้องสวัสดีครับป้าอีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
อันนี้นี่คือว่าตอนนี้นี่คือว่านี่สถานการณ์เป็นอย่างซี่เพิ่นว่าอีกสองมือนี่ใช้การใช้งานได้เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะมันนี่แหละ
นี่ อันนี้ผู้ใดเนาะอันนี้นี่สวัสดีครับ
ดีครับดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
ผู้ใดก็
อี
สังเอโอ้คือตัวใหญ่ขึ้นหลังคาเนี่ยไม่ใช่ตัวปุ่นลงมาดูลงมาดูลงมาดู
มันคือสั่นแท้
เขาเรียกไว้ดิเขาเรียกไว้เนี่ย
เข้าว่ามันสั่นเด้อ
เขาเรียกไว้
เขาคือว่ายืน
เนี่ย
โอ้อีกสองมือใช้การใช้งานได้ครับพี่น้องครับ
ต่อ
บ่จังไหนมันเขาเจ็บแบบช่วงนี้หรอ
นะ
ธรรมดามันต้องกี่ที
แม่นมันต้องออกมาพี่แม่มันจังสิกันหมอกกันฝนได้ตัว
เนี่ยมันก็มีการเลย
อันนี้พ่อกระเทือนบ่ครับ
มันจอ
สารมันจ่อ
มันจอพ่อกระเทือน
เออ
ผมนึกว่ามันคือจ่อแท้
ผู้ใดออกแบบ
จอจอ
บ่แม่นแล้วนี่สร้างตองไว้ไหมนี่ไหม
สินะ ผู้ใดออกแบบ
เอาตองไหม
มันต้องมาถึงนี่เนี่ยมันถึงนี่มันถึงจะมีที่อยู่ที่
โอ้ย นะ มันจอมันจันพวกเนาะ
เออ โอ้ เอาเดี๋ยวจังวาจังขยับขยายไปอีกนั่นแหละเอาตรงนี้ให้มันแล้วก่อน
เอาจังขยับขยายอ่ะ
ครับผม
จังวากัน
ไปเกิดมาเป็นหมองนี้ยังก็ได้
สวนผักคุณแม่ไปไหนสวนผักคุณแม่ครับ
ไปเบื้องสวนผักข่อยดูว่ามันเน่าเหมือนหรอสิผักข่อย
ผู้ใดดูแลครับช่วงนี้ครับ
ไอ้นี่แล้วบอกจังบอกอัน แม่ ยื้อหัวผักให้ได้เลย เอาหดยาให้แน่น
โอ้ปลาพี่น้อง
เอาไปหยังคือไม่ป่ามาย่างไม่ทาไผนี่
ปลาแห้งหรือปลายังกันนี่
จะรู้ตัว
มันมีหมามีแมวนะครับเนาะครับไม่มีหมามีแมวมันรักกินแล้วเลยครับ โอ้ย
เลี้ยตัว
บ่เป็นจะได้กินบ่เป็นจะได้กินบ่เป็นจะได้กินนี่
มันก็เน่าทิ่มแล้วบ่มีผู้ดูแลเนาะเบิ่งเนี่ยบ่เรียกตัวแม่สุภาพเนาะมาหดให้เนาะ
มันเป็นน้ำดินบ่ครับหรือว่าเป็นน้ำหยังครับ
คนบ่ดูแลมันแล้วฝุ่นก็บ่ได้เอามาใส่นั่น
อืม
เบิ่งผักมันผักหอม
ต้นหอมมันงามอยู่ได้กินอยู่ต้นหอม
ผักหอมพอยายพรใช้ปาดไปคันซุ่มเลยเด้คันซุ่มเลยเด้แล้วกินอยู่มื้อวานนี่
อืม
อันนี้ก็ได้คันอีกเทื่อนึงอยู่ อันนั้นก็ปลูกเน็บไหมบอกว่าเอาหน้าผักบุ้งมันเหน็บไว้แล้วก็มันเล่าแล้วมันเหน็บเลย
งามเนาะพ่อได้เก็บกินก็ตับกหุ่งพ่อได้เก็บไป
เอา เห็นว่านั่นคาเป็นตะไคร้เป็นหยัง โอ้ยเรียกตวนผักบุ้งให้เนาะ วานไหมวานไหมพี่น้องเดี๋ยวเอาผักกาดมาวานไหม เขาบ่ค่อยได้อยู่ดูแลที่วานล่ะ เพราะมันเป็น มันบ่ได้ใส่ฝุ่น
เดี๋ยวของไปส่ง
อืม
ของนี่มันให้เป็นเหี่ยวๆ ตะคุ่งตะไคร้อยู่นี่ต้องควักขุมแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่มันจังสิได้
อยู่กลางตรงนี้ตรงหน้าลมพัดเย็นดีๆอยู่กับพี่น้องหนาวแหละ
เออ
อืม
อันนี้มันหยังนี่สเต็ปสเต็ปอีหยัง อันนี้ว่าเป็นอันสายไฟ
ปลั๊กไฟครับ
ปลั๊กไฟ
หนูนอนก็อุ่นได้หมดนี่ก็ได้
โอ้ นี่จางขันจางบ่มาซอย ไข่เฮาบ่มาซอย
ทีมงานพยาบาลครับนะครับ
ทีมงานพยาบาล ก็สิแล้วอยู่ดอกแต่ว่าสร้างสองไก่เฮ็ดแล้วก็ปล่อยคือแบบบ้านเขาเอิ้นว่าหยังก่อน
งานเพิ่นหลายครับ ความจริงมันก็จากซอยอยู่งานเพิ่นหลายครับ โอ้ ปลา แสดงว่ามืออีกสองมือแล้วเสร็จแล้วอยู่เลยพี่น้องนี่ก็แล้วครับโอ้ นี่ แน่นอนวะ อันนี้ไม่แม่นธรรมดานะพี่น้องครับนี่ อันผู้รับเหมารายใหญ่ได้นี่ครับนี่ครับนี่แต่ก็นี่ซุมื้อนี่เพิ่นขึ้นมาพักงานนั่นปีใหม่ซื้อปกติแล้วเพิ่นสิเหมาสะพาน นี่ครับนี่ นี่แต่ผู้รับเหมารายใหญ่นะอันนี้ก็แม่นครับอันนี้ก็ผู้รับเหมาคือกันนะครับ อย่างว่าช่างเท่าบ่ครับ ฮะ <laughs> ว่าจะได้ก็ โอ้ครับ
ซอยพี่ซอยน้องนั่นล่ะอันแล้ว
คันปกติแล้วเนี่ย
ครับบ่ได้มานั่นดอกเฮ็ด
คันบ่เห็นนี่บ่ฮู้จักว่าเฮ็ดเป็นเด้นี่พี่น้องครับนี่เบิ่งคนคือสิว่าเฮ็ดบ่เป็นความเป็นจริงผู้รับเหมาใหญ่เด้นี่มีโอกาสได้มาเบิ่งครับพี่น้องครับนี่
บ่ <laughs> ซอยพี่ซอยน้องนั่นล่ะ
นะครับ ว่าน่ะคือ โอ้ ขอท่าขอท่าขอท่า แล้วบัดนี้ อีก2 มื้อได้เข้าครับพี่น้องครับเนาะ จะโปรดติดตามตอนต่อไปเอ้า มื้อนี้ก็ แม่สุภาพสิไปทางไหนต่อครับแม่สุภาพครับ คุณแม่
นะ
จบจากมื้อนี้จะไปหมองไหนต่อครับนี่ครับ
ก็สิไปเพชรลำเพลินพุ่นแล้ว
บอกครับ
เขาหมองเขาไล่สดมื้อแลงกลุ่มปิดพี่น้อง
อืม
ให้พี่ให้น้องไปให้กำลังใจให้เพชรลำเพลินเด้อค่ะเด้อ
ครับ
เขาสิมีกลุ่มเล่นแสดงกันแสดงจริงมื้อแลงกลุ่มปิด ให้พี่ให้น้องให้กำลังใจ ให้ลูกให้หลานกลุ่มเพชรลำเพลิน แสดงอีกมื้อหนึงค่ะ วันที่28ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วก็ฟ้าวไป ตอนนี้สิไปแล้วค่ะ คุณแม่ก็สิขึ้นรถ เพราะว่าสิไปเพชรลำเพลินแล้วตรวจจาดฟาดบึ้มฮอดหมอง เอา ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพันนะเอามาโลดเถอะเอามาโลดเถอะ
จวดจ้าดฟาดบึ้ม พนา มาลทอมาลทอ เด้อพี่น้องกดมากระดิ่งเก่าเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามครับพี่น้องเป็นกำลังใจใกล้สวรรค์หมื่นแล้วครับ